สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามน้องกาฟิวพี่น้อง น้องกาฟิวบอกเลข2ตัวหางเดียวพี่น้อง น้องกาฟิวเป็นเด็กน้อยมีเส้นพี่น้องบอกยามไหนออกยามนั่นพี่น้องบ่แน่ว่าวันที่16อาจจะมา2ตัวตรงๆก็ได้พี่น้องเฮาไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าน้องเพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะ วันนี้มาตามน้องกาฟิวพี่น้องป้ามาวันนี้เป็นบ่าวเลยพี่น้อง
เขากระบักหน่อย
มาวัน นี้เป็นบ่าวเลยน้องกาฟิว
เอาให้น้องเล่นก่อนให้น้องเล่น
ปิดเทอมแล้วบ่ลูก
ปิดแล้วครับเอาให้น้องเล่นก่อนลูกให้น้องเล่นก่อนบักหลาถ่ายคลิปก่อน
คิดฮอดนาดาบ่ พี่น้องเพิ่นเข้าโรงเรียนกันนาดาพี่น้องห้องเดียวกัน
น่าจะไปเป็นสี
ให้น้องเล่น
ให้น้องเรียนน้ำลูกไอ้ญาติกันเอออุ้ยบักลาเป็นบักลาเก่งแล้วบักลาให้น้องเลยนะ
ขอถ่ายคลิปก่อน
อยากเล่นลาบูบูก่อน
ดาจะเป็นผู้ชายเจ้าขึ้นเล่นลาบูบู
เป็นกระเทย
เอ้าเป็นกระเทยแล้วบ่
<laughs> สองจิตสองใจ
เอาบักลาเป็นกระเทยเลยติลูก ว้าพี่น้องมือนั่นพี่น้องมือจะปิดเทอมเนาะแม่ของดาก็มีไลน์กลุ่มของผู้ปกครองพี่น้องและคุณครูส่งไปให้เบิ่งพี่น้อง
เรียน
เป็นยังบักลาคือได้ใส่สูทดักเป็นสูทผู้หญิงลูก
เป็นจะไม่เยอะ
เนาะ ว้าพี่น้องเป็นเด็กน้อยผู้ชายแต่ว่าใส่ชุด
ดำไม่อยู่ผู้หญิง
นำมาเยอะมันยิ่งพี่น้องเบิดคู่คนผู้ชายพี่น้องแมงดาวโอ้ยเนาะแมงดาว
ทั้งสั้น
บ่ม่วนบ่ลูกแข่งกีฬาม่วนบ่
ม่วนครับ
ชนะบ่
เจะของได้ที่เท่าไหร่
ได้ ได้เงิน100
ได้เงิน100
เจะของเอาเงิน100ไปซื้อหยัง
ซื้อมันมาอันเดียว
ซื้อมาอันเดียว
มาที่นี่หลานางสั้นจะมาพูดอำลาสั้นงายหลังทวนก่อนละหลาก็งายหลังไปพอมามากระเด็น
มามากระเด็นเฮีย
บักลาแข่งยังลูก
ฮะ
บักลาแข่งยัง
แข่งกีฬาสีเตะบอล
ตีบอลติ นาดาเลยอดเลยนาดาเลยไม่ได้มาเล่นกับเพื่อนเพื่อนเลย
นาดามาไม่ทัน
นาดามาไม่ทันคุณครูไลน์ไปอยู่นาดา
สองสามหลัก
เอาเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
มา คุณครู
อยากไป
เดี๋ยวเขาสิเข้าเรื่องได้ปะเนี่ยสิถามเลขบักลาดิบักลาเป็นคนที่บอกแม่นที่สุดเลย บักลาวันที่16เนี่ย บักลามักตัวใด
มัก26
26สิมาบนมาลาง26นี่
2662กลับเลยพี่น้อง
เนาะกลับเนาะไปกลับบนล่างบ่ลูก
เออไปกลับบนล่าง2662
กาฟิวมาวันนี้เป็นบ่าวแล้วน้องกาฟิวพี่น้องน้องกาฟิวบอกเลขพี่น้อง2662พี่น้อง บนล่างเลยเนาะลูกเนาะ
ครับ
สรุปเลขน้องกาฟิวนะคะ เอาคือแจ้งคักค่ะพี่น้อง สรุปเลขของน้องกาฟิวนะคะน้องกาฟิวเป็นเด็กน้อยมีเส้นพี่น้องบอกตัวใดออกตัวนั่นพี่น้องน้องกาฟิวเพิ่นทำสถิติมาแล้วหลายงวดพี่น้องงวดนี้น้องกาฟิวเพิ่นให้2662พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสมัครเบิ่งว่ามีผู้ใดดูเลขสิออกตัวใดพี่น้องน้องกาฟิวกะเพิ่นช่วงนี้เพิ่นปิดเทอมพี่น้องเพิ่นปิดเทอมแล้วแม่น้องดาก็มาจากลาวก็เลยมาแวะหาน้องกาฟิวพี่น้อง มาแวะก็บ่ได้คิดว่าเพิ่นสิให้เลขพี่น้องน้องบอกว่า6262แม่น้องดาก็เลยขออนุญาตตั้งกล่องพี่น้องเพิ่นก็ บอกเลขพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พี่น้องไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย วันที่16ตุลาคม68พี่น้องแต่ตอนนี้แมงดากะ มาหน้าพี่น้องมาเบิ่งเขาพี่น้องเขาอยู่ประเทศไทยพี่น้อง นี่เป็นเขาพี่น้องมีแต่หญ้าพี่น้องเบิ่งดูหญ้าเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าปีนี้เห็นพ่อบ้านเพิ่นว่าบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าพี่น้องพุ่นนะเขาพี่น้องแล้วแมงดาก็เลยมาเบิ่ง อัน ที่พ่อบ้านเพิ่นปลูกต้นไม้ไว้พี่น้องให้เด็กๆเด็กๆไม่ใส่รองเท้าเลยอันดาไม่ใส่รองเท้าเลยว้าว พี่น้อง พ่อบ้านแม่น้องดาเพิ่นก็มาปลูกตะไคร้พี่น้องเพิ่นก็มาปลูกตะไคร้ปลูกต้นมะม่วงพี่น้องต้นมะมี่พี่น้องนี่อันนี้ก็ต้นมะพร้าวต้นกล้วยพี่น้อง
ช่วย
ปลูกไว้เต็มเลยพี่น้อง ทางนั้นก็เจ้าก็เลี้ยงงัวพี่น้อง
แม่จ๊ะ
ก็มาเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังพี่น้อง
ใช้ด้วยกัน
ช่วงนี้พี่น้อง
เอาอันนี้ไป
เต็มอยู่เลยพี่น้อง ช่วงนี้เป็นเวลา 4-5 โมงแลงแล้วพี่น้องผู้ เบิ่งเด้อพี่น้องผู้
ตักไป
เบิ่งว่าพ่อบ้านเพิ่นปลูกหยังแหน่พี่น้อง เพิ่นปลูกไปหลายอย่างอยู่พี่น้องผู้ตะไคร้ ต้นมะข้อพี่น้องนี่ ส่วนมากก็เป็นต้นมะม่วง ต้นมะม่วงสีหลายพี่น้อง นี่มาเบิ่งพี่น้องทีมันเจือนพี่น้องนี่ ทีมันเจือนออกพี่น้องตรงนี้
เต็มเลย
หน้ามันไหลพี่น้องหน้ามันเสาะพุ่นนะ เสาะลงพุ่นเลย หน้าเขาพี่น้อง
แม่อยากลง
ลงมาทำไมลูกไม่ลงหรอกเดี๋ยวเจ็บ
ก็ได้อยากก็เจ็บเกินไป เนี่ยอันนี้มันลุงทุกคน
โอ้ ไหนมันเป็นหลุมบอก FC หน่อยเป็นหลุมยังไงลูก ไหนคะ
มันมา
มันเป็นหลุม
อีกขึ้นอีกแล้วก็มันก็
เอาเสื้อขึ้นหน่อยสิน่ะ เฮ้ยคุณนะ <laughs> คุณนะพี่น้องน้องอันดาลงไปทำไมลูก
เอาก็ลงมา
โอ้พี่น้องพวก น้องเขากำลังงามพี่น้องพวกเขาจับไปพวก งามพี่น้องพวก แต่ว่าของบ้านแม่น้องดาของพ่อบ้านพี่น้องหญ้าเต็มอยู่ไห้นี่พี่น้อง หน้าตีนบ้านพี่น้องแต่ว่าผมมีเขาเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่หญ้าอ้อยต่อยอยู่นี่
แม่จ๋า
จ้า ไปตรงไหนคะ สวัสดี FC ก็เร็ว
สวัสดีค่ะ
หนูพามาเที่ยวนาเหรอคะ <laughs> เที่ยวนาพี่น้องเอ้าสรุปเลขของน้องกาฟิวนะคะ น้องกาฟิวให้เลขมาแล้วพี่น้อง2ตัวหางเดียวพี่น้อง2662พี่น้อง ขอ FC มีโชคมีลาภกับน้องกาฟิวนะคะพี่น้องแต่ก็ชมบรรยากาศ
ทำไมลุงใหญ่จังเลยอ่ะ
มันไหลพี่น้อง หน้ามันนั่นฝนตกพี่น้องหน้าฝนแล้วหน้ามันก็ไหลพี่น้องพอ มันสอดออกไปปูนเลยพี่น้องพอ
ตรงไหนอ่ะ
พอบ้านแมงด้าเราก็มาปลูกต้นมะม่วงต้นย่างไว้พี่น้องพอ เต็มยาวไปหอดหมดเลยพี่น้องพอ
เผือกลง
พี่น้องนี่
อ้าวสไลเดอร์
ดินพี่น้อง ทางนั้นเพิ่นก็มาผูกงัวผูกหยังพี่น้องให้เพิ่นก็ให้ นี่พี่น้อง
ว่ามันเล่นสไลเดอร์ตรงนี้เร็ว
ทางนั้นก็เป็นต้นมะม่วงพี่น้องเต็มอยู่
อุ้มมาดึงพี่ขึ้น
ข่าตะไคร้ ต้นกล้วยพี่น้องนี่
ดึงพี่ขึ้นแล้วพี่จะตก
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ตามชนบทบ้านเฮาก็เป็นประมาณนี้แหละพี่น้องเพิ่นก็สิ
มันลื่นเหรอ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปพี่น้อง เลี้ยงเก็บเกี่ยวทางนี้กับ พี่น้อง บรรยากาศ
พี่กลัวอ้วนตกไม่เอา ได้แล้ว ไม่ได้แล้วล่ะ
เขาในเกี้ยวงามพี่น้องคุณ
ประตูเรือต้องขึ้นมา
ถ้าหน้าได้ที่เพิ่นฉีดยาพี่น้องเพิ่นมันก็งามเขาพี่น้อง อันนี้บ่ได้ฉีดยาพี่น้องดูเลยบ่ฉีดยาเต็มเลยพี่น้องเนาะ
อ้วนทำไมไม่เหยียบตรงนี้ช่วยหนูด้วย พี่ขึ้นไปก่อน
บรรยากาศพี่น้อง ทุ่งนายามแลงแมงได้ซูมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงเวลาแมงได้ถ่ายก็ค่ำแล้วพี่น้องพุ่นนะ
อ้วนไม่ใส่กางเกงไงพี่ใส่กางเกงเอาไม่เจ็บ
มันก็บรรยากาศก็คล้ายๆบ้านแม่ของดาพี่น้องคล้ายๆกันกับประเทศลาวพี่น้องแม่ของดาอยู่ก็ได้
แม่อยากใส่
เจอก็อยู่กันเหมาะๆแม่ๆพี่น้องค่ำมากกะ
กางเกงใน
มาแต่ไฮ่แต่นาพี่น้องนี่ แต่แม่ของดามาแล้วแม่ของดาก็คิดฮอดวันปลูก นี่แม่ของดาเลยออกมาเบิ่งพี่น้อง มันก็ได้ปลูกต้นไม้ปลูกหยังขาตะไคร้เต็มเลยพี่น้องยาวไปฮอดพุ่นเลยพี่น้องพู้ จ้า ต้นกล้วยพี่น้อง ต้นกล้วยกำลังหมากเต็มเลยพี่น้อง
กูจะหลับกูจะตายแล้ว
มาปลูกงัวปลูกควายพี่น้อง กล้วยก็เป็นกล้วยพี่น้องกล้วยสุกเขียวพี่น้อง กล้วยหอมนะพี่น้องเนี่ย บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้นะพี่น้อง ค่ำแลงมากคนก็มาแต่ไฮ่แต่นา เพิ่นก็มาขออะไรพี่น้องเพิ่นก็ เอางัวควายมากินหญ้าอยู่นี่พี่น้อง เห็นป่ะก็จะปลูกพี่น้องเพราะบ้านแม่นาเราก็ปลูกอันข่าตะไคร้ไว้หลายพี่น้อง
ต้องกระโดดนะ
แล้วเราก็บ่ต้องขอไผพี่น้องบ่ต้องไปซื้อผู้ใดนะ อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดพี่น้องเอ้ย กล้วยก็หลายๆนะพี่น้องกล้วยก็ได้
อะไรวะเราต้องกระโดดอันนี้ไม่ใช่กระโดดตัวนี้ไปกระโดดหน่อย ไปกระโดดหน่อยกระโดดตัวนี้